ใต้ฝ่าพระบาท เราได้ทำการทดลองกับกระต่ายมาแล้ว ปกติกระต่ายจะมีอายุระหว่างสามถึงสี่ปี แต่ว่าเจ้าตัวนี้นะอายุกว่าเจ็ดปีแล้วหลังจากกินยาอมฤต และยังดูเยาว์วัยตลอดมาขอใต้ฝ่าพระบาททอดพระเนตรยาอมฤตนี่ใช้เวลาปรุงสี่สิบเก้าวันพระเจ้าค่ะ
ถ้าคนกินเข้าไปนี่ผลเป็นเช่นไร ทำอย่างไรข้าถึงจะรู้ละหมอ
ข้าพระพุทธเจ้าทดสอบถวายจ้ะ ข้าสูงอาวุโสกว่าขอได้รับเกียรติ
ข้าขอตัดสินให้เจ้าดวลกัน
ส่งดาบพระราชองครักษ์มงกับนายพลเข้ม จะ ยุ่งแล้ว เอาไว้ส่งก็ตายตาย
วางไว้วางไว้เฉย มีสำรอง เออ จะจะเผยโอ้ยโผล่มาแล้ว
นายพลเข้มนายพลมงเชิญ เชิญ
สมกับเป็นราชองครักษ์
เป็นพระมหากรุณาธิคุณพะยะค่ะ
ท่านไอ้พลคิม
มองเทียนโผ เจ้าต้องอยู่เคียงข้างข้า เพราะว่าข้ายังมีงานสำคัญรออยู่อีกมากนัก
พะยะค่ะ
ในพลคิม ท่านจงทดสอบยาอมฤต
พะยะค่ะ
ท่านนายพลคิม
ไอ้พวกหมอละค่ะ อย่าอยู่ต่อไปเลย เอาไปฝังทั้งเป็น
โอ้ไว้ชีวิตพวกเราด้วย
วาดรูปในพลคิมไว้เป็นอนุสรณ์เฝ้าสุสานตลอดกาล
ใต้ฝ่าพระบาทยังเหลือวิธีที่ได้ผลอีกพะยะค่ะ
มีอะไรจะมาลองอีก
ใต้ฝ่าพระบาทผู้น้อยนะด้อยความรู้แต่อาจารย์เคยบอกเอาไว้เออเออ ที่กลางมหาสมุทร ยังมีเกาะน้อยสามเกาะเรียงกันอยู่อย่างเป็นระเบียบ บนเกาะนี้ มีผู้ที่ครอบครองตำรายาอมฤต หากว่าได้มาที่สมปรารถนาก็จะสำเร็จผลไปครับ แต่หนทางไกลต้องสร้างเรือใหญ่เออเกณฑ์วัยรุ่นหญิงชายให้ได้ครบจำนวนห้าร้อยคนเพื่อไปช่วยกันเสาะหาต้นตำรับยานั้นมาถวายใต้ฝ่าพระบาทกับพระเจ้าขอรับอาสาพระยะค่ะฝ่าบาท
เอ๊ะ ถ้าหากว่าเจ้าแน่ใจเช่นนั้นข้าจะให้โอกาสเจ้าอีกครั้งหนึ่ง ม่องเทียนฟงเตรียมการเดินทางครั้งนี้จัดหาสิ่งของที่หมอหลวงบอกจัดโดยเร็วที่สุด
โอ้โห กะเกณฑ์มาได้จริงๆด้วย
ม่อนเจียวฉาน ฉินสู้หญิง หลี่ปี้หัว หันตงเอ๋อ ตายจริงเป็นอะไรอะกลับมานี่นะกลับมานี่กลับมานี่อ๋อ จะไปไหนกลับมา กลับมานี่ก่อนนะกลับมานี่
เอ๊ะอะไรกัน
จะไปไหนกลับมานี่
หยุดนะที่นี่วังหลวงนะ
ไหนอะกลับมา
กันเอาไว้อย่าให้หนีไปได้
เดี๋ยวนี้กลับมาเดี๋ยวนี้
กันเอาไว้ ขอเถอะ ส่งมา เจ้าอยู่ในวัง สำรวมกิริยาอย่าทำอะไรเหลวไหล
กลับไป ลูกค้าเยอะจังเลยนะสวยทั้งนั้นเลยอ่ะ
มาเลยมาเลย
มีเจ๊แน่หวานทั้งนั้นแต่นี่ลูกนี้สิ
นี่ดีกว่านะ
กินไม่ลงแล้วล่ะพี่ไปฟังมโหรีดีกว่านะ
ด้วยไปดีกว่าไปแล้ว
ไปขนมไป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 
โอ้โอ้